พระอาการโดยรวมขณะนี้ยังคงที่ แต่ยังเป็นที่น่าวิตก ขณะนี้ประทับอยู่ในห้องหลอดเลือดและหัวใจ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย กรุงเทพมหานคร คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาด้วยการทำบอลลูนพระหทัย ผลการตรวจพระหทัยยังคงทำงานได้ปกติดี อย่างไรก็ตาม มีเส้นเลือดใหญ่ที่พระสมองแตก โดยได้รับการผ่าตัดเป็นผลสำเร็จเรียบร้อยดีเมื่อคืนวานนี้ ทั้งนี้ คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาด้วยเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอด หรือ เอ็กโม ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ทดแทนการทำงานของปอดและหัวใจที่ทำงานผิดปกติ จนไม่สามารถประคับประคองด้วยยา และเครื่องช่วยหายใจ เพื่อรอให้หัวใจและปอดได้รับการรักษาจนกระทั่งกลับมาทำงานเป็นปกติ